ชื่อรวงค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปี อาชีพเป็นนักกิจกรรมค่ะ เราก็ปกติเนี่ย เราเป็นคนที่เรียกว่า highly sensitive ก็คือมีความอ่อนไหว ตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่ หรือว่าเป็นวัยรุ่น หรือว่าทำงานแล้วก็ตามเนี่ย คือครอบครัวเนี่ย เขาใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีในรูปแบบของการทุบตี การตบตี สำหรับเขา เขายังไม่ได้คิดว่ามันเป็นความรุนแรง ความฝันของเราก็คือ อยากให้เด็กหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยค่ะ ได้พูดในบางประเด็นออกไปอย่างตรงไปตรงมา อย่างเช่นปัญหาที่เขาเผชิญในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้เขามีพื้นที่ปลอดภัย และเราตั้งใจว่าเราจะไม่นิ่งนอนใจกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าเราเองเคยเป็นเด็กคนนั้น รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เราจะย้อนกลับไปคิดถึงตัวเราในอดีตว่าเรารอดมาได้ยังไง เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เราพยายามทำความฝันนี้ให้มันเกิดขึ้นเพื่อว่าเราอยากให้สังคมมองว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะ มันคือปัญหาที่มีอยู่จริง แล้วก็เราอยากให้ปัญหานั้นนะคะ ถูกได้รับการแก้ไขหรือว่าเยียวยาค่ะ